สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้แอดจะพาทุกท่านมาอนุโมทนาสาธุบุญนะคะ งานอุปสมบทของพระแบมนะคะ ธนวัฒน์นะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นหลวงพี่แล้วนะคะ ได้บวชเป็นพระเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เป็นคลิปบรรยากาศแล้วก็ภาพบรรยากาศของงานบวชนะคะ ซึ่งอิหล่ายูกิและครอบครัวนะคะ ก็ได้ร่วมแวะหาหลวงพี่ก่อนที่จะทำการบวชนะคะ ซึ่งน้องติดงานที่จังหวัดระยองค่ะ ก็เลยแค่ได้ส่งกำลังใจนะคะ แล้วก็ใส่ซองร่วมทำบุญอนุโมทนาสาธุบุญกับหลวงพี่ด้วยนะคะ ซึ่งหลวงพี่กับน้องยูกินะคะ เป็นพี่น้องที่รักแล้วก็ห่วงใยกันตลอดเวลานะคะ ทางหลวงพี่แบมก็เปรียบเสมือนเป็นลูกชายคนหนึ่งของแม่อุ้มเลยก็ว่าได้นะคะ สองพี่น้องน่ารักมากๆนะคะ
ละ ละ ใครอ่ะ
ไม่รู้ค่ะหนูยังไม่รู้เลยคือใคร
ละ ละ ใครอ่ะ
ไม่รู้ค่ะหนูยังไม่รู้เลยคือใคร
ซึ่งงานอุปสมบทนะคะของหลวงพี่แบมนะคะ ได้จัดที่บ้านเลขที่ สามร้อยสิบสองทับเจ็ด หมู่สอง บ้านว่า ตำบลบ้านว่า อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ ซึ่งภายในงานนะคะ ปลื้มปิติกันมากๆนะคะ โดยเฉพาะคุณพ่อกับคุณแม่ของหลวงพี่นะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ได้เห็นลูกชายบวชให้นะคะ บอกเลยนะคะว่าลูกชายบ้านไหนนะคะ ถ้าได้บวชให้พ่อแม่นะคะ ถือเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ ซึ่งหลวงพี่แบมก็อายุก็ สิบแปด ปีแล้วนะคะ ก็ทำการบวชทดแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ ซึ่งภายในงานอุปสมบทนะคะ ตอนแห่นาคสนุกสนานมากๆเลยค่ะ มีทั้งรถแห่ด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้หลวงพี่ก็ได้ห่มผ้าเหลืองอยู่ปฏิบัติธรรมนะคะ ที่วัดโพชัยบ้านว่านะคะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ และหลวงพี่นะคะก็ได้ชื่อทางธรรมด้วยนะคะ ก็คือทะมุมะวะโร คือผู้มีธรรมอันประเสริฐค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คลิปดีๆภาพสวยๆจากเพจของพระแบมธนวัฒน์นะคะ หากพูดผิดประการใดนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ หากใช้คำไม่เหมาะสมแอดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ